แค่ปูนก็กัดเลย โป๊ะ หรือต้องโต นิดเดียวน้ำยางเข้ามือก็จะกัด น้ำยาตัวนี้แรงมาก จะผสมทำเปลี่ยนออกมานี่ไปหา นี่หมดประมาณกี่กล่องเอง ถ้าตรงไหนที่มีถุงมือแบบนี้ก็แนะนำได้นะคะ เพราะมันต้องใช้ถุงมือมาก
งานปั้นถือว่าเป็นความวิจิตร
วันนั้นเมื่อวานที่ไปซื้อก็ถามว่าถุงมือใช้อะไรเยอะแยะเขาว่า
แล้วก็ความเก่งของช่างบ้านเราเนาะ
เขาบอกว่าปั้นพญานาคค่ะปั้นเกล็ดพญานาคป้าบอก
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ ช่อง YouTube เสือพาไปได้มาเห็นการปั้น
ใช่เขาบอกว่าถุงมือจะหาซื้อยาก
องค์พญานาค
ว่าถ้าไม่ใช่แบบใช่แบบ
ตอนนี้กำลังขึ้นเกล็ดแล้วนะฮะในส่วนหางนะครับ
ซื้อสั่งเยอะๆไม่ได้อะไรอย่างนี้ป้าก็เลยเมื่อวานได้มาสี่กล่องไซส์
สวยงามมากเลยครับ ลุงพลกับป้าแตนก็กำลังมาชื่นชมแล้วก็มาติดตามความคืบหน้านะฮะแล้วก็
S ว่า ป้าก็จะแบบว่ามือแต่ละคนจะต่างกันมือผู้ชายจะใหญ่หน่อยนะคะ
รู้สึกพอใจกับงานที่ช่างได้ทำอยู่ตอนนี้มากๆเลยนะครับ
ผู้หญิงก็จะเล็กลงหน่อย ต้องเน้นว่าไซส์ M กับไซส์ S ใช่
ใจเย็นมาก
น้ำยา น้ำยาตัวนี้เนี่ยน้ำยาตัวนี้จะจะแรงนะคะ น้ำยาย่างดีมากัน ต้องย่างดีนะคะน้ำยาเนี่ย จะปั้นเกล็ดพญานาคจัดเกล็ดปูนะคะ ท่านปั้นนวดกับปุ่นนะคะพี่น้อง
ดีตรง
แต่ว่ามันเสียกับการใส่น้ำยามือของพวกค่ะ วันนึงเนี่ยหมดประมาณสักคู่ค่ะ
ไม่ได้แบบครับ งามก็เลย
วันหนึ่งวันสิบยี่สิบคู่สามสิบคู่นะคะ
งานลูกน้องงามครับงามออกอย่างเดียว
นั้นก็ต้องหามาเพิ่ม
ผู้ใดทุก เคยแบนมันบอกแม่งาม
นี่ก็เป็นเกล็ด นะครับ ไว้ให้ ต้อยจ๋านะครับ
ความละเอียดความวิจิตร
ใช่ว่า
ก็
ความเก่งของช่างไทยนะครับ
ปั้นไปปั้นมาเข้ากันแล้วครับตอนนี้ แรกมันเป็นฝุ่นๆอยู่
มันเป็นมาผสมมันค่ะ
ปั้นไปปั้นมาอ๋อ
แต่ที่เขาขันมันบอก ต้องขันให้มันเข้ากับน้ำยา
ใส่ทรายด้วยเหรอครับ ครับ ค่อยๆผสมทรายไปด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใส่ทรายใส่ปูน
ผมยังมองไม่ทันเห็นแต่ไอ้โน่นไงนี่
อืม มันยังเสร็จออกมาแบบพอดีนะป่ะเนาะ
ดูอยู่นี้ดูไม่ทันแล้วดูโน่นดูนี่ช่างเก่งมากครับคุณน้ำละเอียดนะฝีมือจริงๆครับ
ต้องมีสัดส่วนนะคนที่คั้นนะ คนที่ คนที่ทำเกล็ดก็สำคัญนะคะคนที่แปะเกล็ดแล้วก็ทำลายนะคะ
แค่ผสมนี่ก็ดู โอ้
คนที่
แป๊บเดียวนี่เหรอหมดแล้วเหรอ
คนที่คั้นนี่ก็
ขาดแล้วเหรอ โอ้โหขาดเร็วขาดง่ายมากนะครับ
ขาดง่ายมากขาดง่ายมาก
อ๋อ
โอ
นะคะ เพราะฉะ
อ๋
้
นั้นอ่ะ
อ
ที่ป้าไปซื้อถุงมือแบบเนี้ย
ถ้าช่างดูแลมือตัวเองไม่ดีมือก็จะขาดด้วยนะเนี่ยช่าง
ที่เราไปซื้ออย่างนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะคือ
โอ้ต้องใช้เยอะมากเลยนะ
ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะคะ
ครับ
อืม
สังเกตว่าช่างเราใช้แบบแป๊บเดียวขาดแป๊บเดียวขาดนะคะ
ใช่ครับก้อนหนึ่งนี่ต้องใช้กี่คู่ครับเนี่ยประมาณสามคู่
ใช่
ประมาณนั้นครับ
ประ ปั้นก้อนหนึ่งผสมครั้งหนึ่งใช้ถุงมือสามคู่
แค่คั้นคั้น คั้นคั้นครั้งหนึ่งใช้สามคู่
ครับ
พี่น้องเอ้ย เพราะนั้นป้าจะไปหามิมอนป้าได้สี่กล่องนะสี่กล่องสิบ่เหิงกับเบิร์ดค่ะพี่น้อง
ก็ คือก้อนเดียวเนี่ยนะครับก้อนเดียวกำลังปั้นอยู่เนี่ยต้องใช้สามคู่นะครับ
ไซส์ M กับไซส์ S ใช่ ก้อนเดียวที่ปั้นก็จะได้เวลาในก้อนแค่นี้เองค่ะถุงมือไปแล้วสามคู่ค่ะ
อืม
รวมกับป้าที่กำลังปั้นเกล็ดอีกนะคะถุงมือ ถุงมือหายากค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอไปหาอีกก่อน
ครับเก้าร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
มากๆนะคะทุกคนไอเดียนี้ก็คือ
ใจบุญขึ้นหาซื้อช่างได้บุญเยอะนะครับโอ้
เห็นแล้วก็ขนลุกเป็นครั้งแรกที่เคยเห็นนะ
คือทุกอย่างก็เสี่ยงกับตัวเองค่ะเสี่ยงกับน้ำยาถุงมือขาดก็เสี่ยงกับตัวเอง
ขอบคุณมากครับลมเย็น เราก็รอชิดคือการจะ
เสี่ยงกับเจ้าของ
ชิดยังไลฟ์ไม่ได้ครับเมื่อเช้าเพราะว่า
แต่ว่า ผลงานที่ออกมาก็
พอดีเขาไม่ได้ลองไลฟ์เขาเพิ่งมาไลฟ์
งามมากจริงๆกับผลงานที่เพิ่นออกมาเพิ่นทำ
เพิ่งมาไลฟ์ตอนผมมาก็เลยบอกมันมันต้องไลฟ์แล้ว
ฝีมือกับงามใจกับงามนะป่าเอ
ขอขอ้ไลฟ์ไปก่อนนะครับ
ย เห็นเด็กบุญหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับก็เลยในคลิปก็ผมยังไม่เจออีกครับ
พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าจะไปหาซื้อถุงมือแล้วค่ะพี่น้อง
เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ไลค์เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
หาอีกก่อนค่ะอย่าทำพ่อ
พามาดูใกล้ๆนะครับ
ดูครับ
สวยงามจริงๆนะครับ
เพื่อบดเลยจะหาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ไลค์นะครับ
ทีนี้แห้งค่ะ
แก้มนะครับ ขอบคุณมากนะครับแก้ม
ขอบคุณที่ติดตามเสือพาไปนะครับ